อยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้ เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้ เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตาย ทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำสี่อย่าง หนึ่ง เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล ฆราวาสก็ศีลห้า สอง เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน การไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจ แค่ชั่วลัดนิ้วมือ ขอน้อยๆ แค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหม พุทธเจ้าขอนิดเดียว แต่ยิ่งทำมากยิ่งดี นั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน สาม ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ ให้สุญญาคลาวัดงอกงาม ก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเล้นบ้าง สี่อย่างนี้ ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง พุทธเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมด โยมลองไปทำดู